เพื่อนกูมายามกูนี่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 เห็นบ่นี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 ่
เห็นบ่ผู้เฒ่าพายนี่เชีย
นี่ นี่นี่พุทธพายเลยดิตู้พายเลยนี่เด้อนี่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 เห็นบ่นี่
เออ โอ้ มันว่า
นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่
มีแต่จะคายูทูบทั้งนั้นนะ
เออ
ว่า
ทีมงานกูแล้วนี่นะมึงก็สิออกคือกันเลยเด้อกับกูนี่เด้อบ่นี่นะนี่เห็นแล้วบ่นี่นี่
เออ
เออ
มึงจะห่วงน้ำมันมันยิงนะหาผู้ใหม่โลด
มึงจะไปห่วงน้ำมันมันยิงนั่น
เอ้ย
เอาอีใดก็มีคือกันโดดของหนังเบิด
นั่นน่ะ
แม่เขาอุดบ่อยากเนาะ
อืม
เห็นว่ามีข่าวข่าวยูทูบนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
มึงว่าว่ามันมีมีบ้านอยู่สามหลังเออ เออแล้วกูก็บ่ได้แต่เบอร์โทรมันคันกูได้เบอร์โทรมันกูจะโทรถามเบิ่ง อันบักดมมันเฮ็ดบ่ได้บ่เจ้าจังปะกูสิถามแนวนี้
อืม
คันว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วมาหาตู้ก้อนพี่กูสิเว้าสินะ กูสิบายคอมันเบิ่งอันเรื่องมันยิงนี่นะ
เออน่ะ
อืม ของอันนี้ลืมแม่ได้ดม
เออ
ของกูนี่ลืมแม่ ป้าฮอดพ่อป้าฮอดเอื้อยฮอดน้องก็ได้พ่อแหละนะ
ปาด ปาด
เออค้างอ้อยอ้อยรถหักไม้กูคนใจแล้วนะ กว่าดอกไม่งอดตอด
ถามเลยไปแม่บอกมดนะไปโรงพยาบาลคอยนอนนำมันนั่น สู้บ่ได้เบ่ง
เออ โยเขาไปนอนห้องห้องบานบัดที่ไปนอนนำเขาช้ำอีกหมอนี่ช้ำหมอนี่นั่นเข็มน้อยก็ชักเข็มใหญ่ก็ ทั้งใต้นี่เสียงวอนวอนมาอยู่เอาเลยตัวเองไฟให้
เอาแหละ
โอ้มันเป็นบ้าให้โอ้เฮ็
เออ
ป้าเพื่อนมาเจอกันบาดนี้
ดซื่อ
โธ่ว่ะ
โอ้ย
ตายจะชื่อตัวเองว่ะ
โอ้เฮ็ดซื่อๆเสียว
สามเสือสามสิงพี่น้องเอ้ยบาดนี้
คนไข้ได้ให้นี่วะ
พอที่ไปยังบาดนี้พอแผดเอ้ย
มันเสียงนิดน้อยได้ให้นี่แม่อันนั้นเลยตัวเองว่ะฟังดูแม่คำตัวเองว่ะ
เออ
ฟังดู
เอาแหละ
เจ้าว่าเสียงนิดน้อยหรือผู้ใจผู้เฒ่า
โอ้ย
อยากว่าความเจ้าเลยว่าชนะ ไปไปนั่งที่นั่งเฮือนหรือนั่ง
น้องจะลมตัวมาเสีย
ลุม แล้วแต่หมู่ได้นี่หมู่ว่านั่งลุมก็นั่งลุมเฮาน่ะ
โอ้ย
เปิดมามาเฮือนเพิ่นว่าบ่พาขึ้นเฮือนมันบ่แม่นเฮาถามซะก่อน
จะนอนมันจะเกินเลย
อืม
เมื่อไหร่พอตู้ชางกีตาร์ก็เป็น
โอ้ยเราเป็นเบิดได
เมียมันนับขาดนั่นน่ะ
เอ้าก็เมียนั่นฐานเฮาบ่เป็น
เอาเลย บ่แม่นเจ้าบ่สาบตู้นี่
บ่แล้วข่อยบ่สิเป็นหยังเป็นแต่แนวเป็นนั่นแหล้วข่อยนั่นแนวบ่เป็นน่ะข่อยบ่เป็น
เอาแล้ว
ก็แนวอัน
โอ้
คันตัวนั้นบ่ยากไผบอกเนาะ
ตัวนั้นโอ้ยบ่ยากอันนั้น
จักบด
ขาดได้กัน
อ่าบ่ยากดึงแขนไปไปเองช้ำอีก
แต่เกิดมาคู่จักโลดตัวนี้
แม่นเลย
เออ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 แน่นั่นดอก
ไผบอกบ่ได้
ใหญ่ขึ้นมาแหละอายุถึงเกษียณแล้วมันเป็นเองมันตัวนั้นเนาะพ่อเฒ่า
มันเป็นเอง คุณนะเชียวนั่งโต๊ะดำมันจะกว้างไป
เนาะ
เบิ่งชื่อขึ้นไปหา
โอ้ยไปแต่ว่าก็ จะเห็ด ใส่อันกระเจ้านะ
เจ้าไผ่ เจ้าไผ่และไห่บัดคอยบัดอยู่ภูทางใต้บัดได้ยินเสียงไห่ลงมาทางนี้ลมพัดลงว่าซั่น
พักแล้ว <laughs> คักแล้วดินมันโอ้เพื่อนมันน่ะนะ
อันนี้เราเคยตามคนว่านะ
ฮะ
เด้เคยตามคนว่า ขณะได้เมียสองคนก็เปลี่ยนกันนอนผู้หนึงนอนเฮือนสูงก็ฮอดเที่ยงคืนนี่ก็ลงไปนอนเฮือนต่ำคนว่านะ
เออ <laughs>
สุขความเว้าอยู่ได้เนาะ
อ๋อ
ว้ายสมแล้วมัน
อย่างเด้บัดนี้มา
ที่แต่มันมาจากได้บักเสี่ยวเนี่ย
ขวด น้ำหวานน้ำส้มบาดนี้
เออ ของคนอยู่ป่าอยู่ดอนก็ชำมีชำได้แล้วเฮ้ย เออบ่แม่นว่าที่มีเบิดทุกอันใด
<laughs> อาจจะแม่นแหละ
เออเกี่ยวไว้
มาว่ามาว่ากันบักเสี่ยวเอ้
เรื่องต้องแท้นะ
โยเนาะ
ยอืม
ของตู้จาน
ฮะ
ฮะ
เรื่องต้องแท้นี่ของตู้ผ้า
อ่า
เอาแล้ว
เหนียว
มาหับเชียวแล้วเฮ้ย
หับหับกันอะไรก็มาหับคือกัน
อืมอันนี้ก็ครับคือกัน
มาหับ
อ๋อโตพี่น้อง
ได้สั่ง
ที่ได้น้ำใจของคนลาวนี่เนาะ
เออคนลาวเฮาตัวนี้แหละ
น้ำใสๆเนาะน้ำกาวของเขา
เออ ใส่น้ำตาที่เพศเขาอันนี้
นี่นะ
น้ำตาคนได้
บ่แม่นบ่อันน้ำเปลี่ยนนิสัยอันนี้นะ
โอ้ ว่าจะข่าวหาอยู่ เขาจะถามว่ามีคนให้ทั้งนี้แม่นไผชนะ
เอาแหละ
ทั้งใต้นี่นะ
โอ้ย
อืมให้เฮ็ดหยังเฮาอ่ะ
อืม
ลูกเชียเมียหายบ่เฮาว่าชนะเฮาจะถามแน่นอนน่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเสี่ยวกูบอกให้
เอาแหละ
เออ
มึงดอก กูบอกให้ดอก
บาด
เฮาโลดโอ้ยเฮาว่า
บาดประตูพายเราลมพัดลงไปทางนั้นเราว่าเชียงไฮ้ทางนี้มาเยี่ยมมายามเมื่อก่อนเป็นได้เราอะ
ว่าฉันบ่
เออ
เออทั้งนี้นั่น
ลมพัดลงเลย
มันก็จมโยคนว่า
ลมพัดลงใต้
เออเออ
มันอยากมา
มันมาแล้ว กูยัน
ทั้งทั้งนี้นะบ่เป็นให้หยังให้บ่มีเงิน
เอาแหละ
ทั้งเหนือนี่นั่นเออ
คือว่า
ทั้งนั้นน่ะจักสิเป็นให้ขึ้นฮอดหยังเฮาน่ะให้ขึ้นฮอดเงินเฮาน่ะเงินบ่มี
เงินหลายแท้แต่เก่านะ
กูให้คนเมียสิ
เสียเอ้ย
เอาแหละ
อืมแต่ละมื้อเสียแต่เงินน่ะเฮาน่ะเช้า
ตู้จานก้อนเงินบ่มีแล้วบัดนี้นี่
เบาได้เนาะตู้พายเนาะ
นี่ก็สองสามแสนแต่เงิน
เรียกกันยันไม่ได้
อันแสนนึงนั้น ไปเฮ็ดอันใบยกย้ายให้ลูก
กูได้ยินอยู่ พากันโทรว่าญาติมึงบ่อยู่
อืม
ไปเฮ็ด
แสนที่สองนั่นแม่นเสียเสียประกันภัย คนตาย
เสียลายเลยนะเสีย
เอาเฮือนละแสนบ่ได้ไร
ว้าว มาว่าพิลึกแท้
เอาแล้ว บ่ได้ไปเฮ็ดทางโตเตียวมานี่เฮือนละพันเลยนี่ยังบ่ได้ไปให้
ทางกู
อืม
เขาซ้ำพันหนึ่ง พันบาท
ดึกเนาะ
เออ
ทางกูมีแต่ ห้าสิบพัน
อันใด
สมาคมอันนั้นน่าเสียประกันไป
โอ้ยแสนหนึ่งโลแล้ว
มันก็แล้วแต่ละแต่แต่บ้าน
เสียเว้ย อืม
แสนหนึ่งก็ได้หลาย
ให้บ้านมันดอก
ไม่ดีไม่ให้
กันมา
อืม
อันเขาถามข่าวว่าเที่ยวเจ้าไปใช้ เอาอย่างนี้ข่าวว่ามันลงไปเฮ็ดหาเฮ็ดเวียกอยู่ชลวันเฮาว่ะ
อ่าแม่นเลย
เอาจักขี้แม่นหรือบ่เขาเว้า
โอ้ยจังว่า
เฮาบ่เห็นว่ะ
แม่นเลย
อย่างมันก็ไปโลดว่าบ้านมันเฮือนมันเฮาว่าชี้
อ่าอ่า
บ่แม่นหยังดอกอันนี้
บ่ กูจะถามมันบ้านเมียตัวหนึ่งว่าอยู่หน้าลาดเห็นบ่ มันห้วยลาดเห็นบ่บ้านเมียมัน
เป็นลาด
หวยลาดหวยลาด
ห้วยลาดห้วยลาด
ก็ได้ว่าหน้าลาด
อันมึงรู้จักบ่ห้วยลาด
อาจารย์
เอ้าเขาเอิ้นบ้านบ้านห้วยหินละ
บ้านนั้นน่ะนะ
เออบ้านห้วยหินละ
อันเดียวกันแหละอัน
บ้านพวกเราเทิงแล้วยันแม่นอันเดียวกันนั่นแหละ
อันพวกอันเขาย้ายมาจะพูดจะพาบ่เชียว
อืมโทษนะ
บ่ได้เมียกูนั่นไปอยู่น้ำน้ำบ่าวมันถือได้บ้านมันพุ่น อยู่อันนั้นผู้ใด
จะโอย
บ้านมันกูไปเห็นหดเฮือนมันได้บ้านบ่อนมันอยู่ดีได้
เอาว่าว่าโตตายหันใดว่า
บ้านนี้จังชี้เรื่องเมียกูนั่นอีอัน
ว่าเมียโตว่าตายหันใด
เอออันเมียกูผู้นั้นนั่นกูชี้ว่าชูบังพัง
เออเออ กูว่าบ้านนาลาดก็ให้นี่แหละ
และป้ากันกับผัวผัวแล้วอยากได้คืนแล้วมันปบผัว อีนั่นนั่น อีเฮงนั่น ชื่อมันนั่น
กูขึ้นจากกูขึ้นจากถามอยู่อันนี้แล้วอันบ้าน
โอ้ย
ตัวก็ไปเท่าไรคืนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายกยกยกตู้จาน
ฮะ
บ้านนาหินลาดเนาะ
จังจะคุยกัน
อ๋อ
บ้านห้วยลาด
ม่วนได้น่ะ
มันห้วยลาดห้วยลาด
หัวละ
อันวางไหน
บ้านเราบ้านเราเทิงจะสดแด้นะฮะ ถามกับเจ้าว่า
มันมาแม่นเล่าถึง
พ่อ น้าบ่าวมันตายแล้วอีตาหุง อีตาหุงกินข่าหัวเมียกูนั่น
เขาเอิ้น เออ
เพื่อ
คนอ่ะนะ
อันฆ่าหัวนั่นชิบล้านกูจะว่าสู่พังนี่กับหมูตัวหนึ่งแบะตัวหนึ่งเมียผู้นั้นน่ะ
เออกูได้ยินอยู่มึงว่า
เออบ้านนี้แหละ
สิบล้าน
กูเชียร์ให้เบิดแล้วกูเอามากลางคืน
โอ้
เมียนั่นนั่น
เออ
กูบัดที่อำไปจาก
เออมา
เอามาแล้วฮอดพี่กระบายสามเอามาเดือนนี่ ที่ว่า
มาตอนคืนเลยนะ
อำหอมไปจากลูกมันสองคน
คันว่าสิเอามาตอนเว้นบ่ยันเราจือทางเมื่อ
ฮะ
คันสิเอามาตอนเว้นยันเราจือทางเมื่อเนาะประตู
บอกโอ้ยมัน
เอาเราเห็น
เว้าหยอกอ่ะเนาะตุจานเนาะ
มันจืดพอแห้งมันมาเลยมันเมื่อช่องเถื่อไร
เออ
เออ
แปลว่าตุจานแบบไปไวมาไวอะนะบ่แม่นว่ายันจือทางหมอกทางเมือเนาะ
เฮานำบ่แม่นว่าเว้าบ่แม่นเว้าอันนั้นดอก ไปแล้วช้ำไปชื่อเอาโลดเมียนั่น
เอาแล้ว
เอาแล้วบ่ชื่อได้เนาะไป
ซ้ำหลงชื่อเป็ดชื่อไก่บาด
อ่า
หกโมงหกโมงแม่นบ่
บ่ให้ดอกเชียว
แม่ป้า
ไปฮอด
แม่ป้าย่ออย่างนี้มาเนี่ย
อ๋อได้หยังมานี่
เอาแล้วยังนี่ดูแท้นี่บ่นี่
น้ำหวานไม่เชียว
อ๋อข้าวกำติด
น้ำหวานของเจ้า
เอา
อ่อน
แล้ว
ไปแล้วมัน
ตอนพี่น้อง
น้ำหวานน้ำส้ม
อ่าต่อ
มัน
มึงบอกกิน
ข้าวกำข้าวกำหนึ่งข้าวกำ
มึงกินมาได้บ่
กินได้บ่เชียวอันนี้
หนึ่งสองกรัม
มันจะเป็นยังกูน่ะ
ยันว่าคลำเข้ากำผู้ลังคนเอาเว้นฮอด
เอากู
อันให้หน้าบนเขาดำนั่น
บ่หลีบ่มีดอก
อ่าต่อ
เต็งนั้น
เต็งบ่มี
เว้นบ่นั่นก็ได้
เอ้าเขาบ่มีของเด้เขาเขา
เขาดำเนาะ
เว้นน่ะแล้ว
เขาดำเขากำ
เขานั่นใดเขาเฮียนแน่นั่นเดี๋ยวนี้เขา
เว้นน่ะแล้วมัน
แม่นแล้ว
เขาท่านได้เกี่ยวคันเขาเกี่ยวแล้วรัดซื้อรถ
นี่ ในบ้านน้ำบ้านเฮานี่ก็มี
เอ
โอ้
ถูกพายแล้วอ่ะ
อต่อ
อืม
อาสิหินตุจานเว้าเดี๋ยว
กูนี่ปัด
มันหักตาย
นี้แล้ว
โช
แล้วผู้อันนั้น
กูนี่เกิดชาตินี่บ่ได้คลำอย่างใด
เขาดำเขากำกุชนะให้นั่นพี่แล้วมันเวร
หวาต่อ
เขาว่าจะมันเป็นอย่างเฮาละพาไปก็มันมัน
วาย
พาไปมันกระยองเขาก็ให้แล้วว่าถึงว่าแท้ประตู
ทางโคตรนั่นเที่ยวเอ้ย เรื่องเขากำนี่มันบ่มีอย่าง
เขาเกี่ยวเขาบ่ด่าบ่มันประผ่าหรอ
เนาะ
ว่าพื้นคนแบบว่าเขาบ่ได้ถือหยังเนาะตุจานเนาะ
เออ
เออเราว่าเป็นทำนองนั้นไหน
เฮาบ่มีอย่างนั่น
เราโค้งเรา อยากลงพาลัดซื้อไปยันมันยองยันเขาให้
คันว่าทางโคตรนั่นเฮา พารถเข้ากำนั่น
หันนะ
ครับผู้เจ้าเขาบ่ให้นั่นบ่แม่นว่าขี้คลำนั่นนี่บ่
ก็ไวแต่นอกไปแล้ว
เอาล่ะเหล้านะเราพิษแล้วคนมานะ
ฮะ
ก็น้ำหวาน
เพิ่นจับกวดพิษแล้วเอายกเลย
เอาแล้ว
ยกเลยเลยจาน
เออ จะคุยกันม่วนได้น่ะ
เรื่องความกินนี่บ่ว่าดอกว่า อันนั้นแนวคลำคลำอยู่เฮา
อันนี้นะ มามาบ่ไพ่
เออ
คือมังชังชีพอย่างนี่เฮาบ่กินอหลีนี่ตั้งแต่พ่อเฮาพุ่นบ่พากิน
แม่นยังกันนะ
อุ้ย
อีหยังก็
มังสังชิบยา
มังชังชิบอย่าง
มังมัง
มา
มังชัง
มังชัง
มังทัง
เออก็ชื่อว่าชิ้นใช่ไหมว่า อันง่ายๆเนาะเชียว
อืม
เออซีน
ที่
เออ
ยังน่ะ
สั่งมังสาเนาะ
ชิ้นนี่ชิ้นนั่นชัดที่ว่าเขาบ่ได้กินนั่นชิบชิบอย่าง
มา มา งูสิง
เออ เออ
หกงูหกควาย
อืมผมว่า
เออ
แปลว่า
ควายเนี่ยมันแซ่บอีกทั้งมากินมันบ่ได้หรอวะ
ของตัวนี้หัน
มันมัง
มันบ่แม่นนะ
บ่บ่แม่นหกได้
เขาบอกเอาลงวัด
อ่าตัว
อืมฮักแต่แต่เพิ่น
มันบ่แม่นนะอาจารย์ตัวนั้นหัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอาลงวัดซื่อๆเขา
เออเออมาเอาลงวัด
มาเสือดาวเสือโคร่งเสือเหลือง
เพราะ ถ้าที่เว้าแล้วนั่น
อ่
อืม
มันสั่งสิบอย่าง
าโหพี่น้องเอ้ย
ไง
หมาแมวแม่นบ่งู
ว่าแนวอื่นนะเนาะ
เออ
มีแต่จานคุย
ลิงช้าง
เออ
กับจานได้หมดนี่
เสือ
นั่นแหละจะพวกนี้
นี่นี่อาเจียวเอ้ย
พวกเนื้อเนื้อเนื้อมนุษย์นี่
นี่แนวนี้ได
อืม
เหนือพวกมนุษย์
เนื้อมนุษย์
เออ อันนี้ละมังชังคิดอย่าง
เนื้อมนุษย์
อืมเป็นมากิน
เพิ่นห้อง
บางครั้งคิดอย่าง
แล้วเฮาบ่กินเฮาน่ะถือทำ
ได้แล้ว
ทำยาคูอยู่ในวัดยาคูก็บ่ได้กินคือกัน
มังขังสิบอย่าง
อ
ได้แล้ว
อืมเฮาเว้าเฮาว่าสิอำไปอย่าง
ืม อืมอืมอืม
เฮาบ่อำดอกผมว่า
เอาไม่ได้
เนาะอาจารย์
และเต็งชงข้าวหาโตมื้อนั้นจักก็กระโตอย่างนี้เจ้าว่าโตสิหายเนาะเพราะว่ามีคนนั้น
อยู่นั่นนี่มีแต่จานเบิดเนาะบางว่านี่
อันนี้มาใช่เตงนั่นบอกตู้พายนี่เด้อว่าฉัน บอกได้ไดเฮาเมียเรากลับบ้านแล้ว กลับมาแล้วว่าฉันนะ
เออ ให้ไปจัง
แล้วเฮาเลยว่าโอ้ยเชียวเอ้ยว่าจะเมียมึงมาเลยเด้อกลับมาขึ้นฮอดจอดถึงแล้วกลับไปหากัน
มา
เออ
เออบ่ให้ห้องอันให้ห้องท้องแตกหยัง อืมเพราะแต่ว่า
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจะมาเล่นน้ำเจ้ามื้อนี้นะ
เพิ่นเห็นแล้วบ่
อ่าเห็นข่าวเลยเลยมาหาเจ้าเดี๋ยวนี้
น่าเห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่บอกเถิก
<laughs>
เห็นแล้วบ่ฮะเห็นบ่
ที่เวียงจันทน์มาโทรมาเรื่อยอ่ะ
เสี่ยวยัง
เออเออ
เอาเนื้อหักเขียวมึงเนาะ
เมียตู้พายนั่นกลับบ้านแล้วว่ะโอ้เฮาว่า
เออ
กูสิไปบ่ว่าไปอยากไปดินไปหยอกไปหยอกเบิ่งว่าหยอกเมียเชี่ยวเบิ่งเมียเชี่ยวเก่านะ อืมเป็นชั้นดอก
เขาได้ยินชื่อเขากับลี่แล้ว
เอออย่างนี้ว่าสิไปลี่แหละเชี่ยว
ของในเก่งกระโด
เออ
ลี่กูนั่น
งาน
กูบ่เอาดอกกูจะไปเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพราะว่าโอ้วันนี้เนาะเมียเชี่ยวนี่ ไปเบิ่งรูปห่างไปเบิ่งตัวจริงแ
อืม
โอ้ย
ต่ว่ารูปมันอยู่ในอันอันนี้นะเห็นอยู่ เปิดเบิ่งมือใดก็เห็น
เมียแต่กี้ได้ตุจานเลย
ฮะ
กูตัวจริงกูเลยมามึงเบิ่ง
แต่กี้ยากันยาห้างอะไรเดี๋ยวนี้เนาะ
จีกเลยบ่
เดี๋ยวนี้นะ
แม่นจีกแล้วยาห้างวิทย์กัน
โอ้จีกแล้วก็
ไปใกล้บ่ได้แล้วไปใกล้บ่ได้แล้ว
แล้ว
อืมจังว่าแล้ว
แม่นเว้าอันนั้นกะ
กูก็บ่อยาก
อันนั้นเนาะ
อืม
มันแล้วแล้วกูก็จะจบไป
เฮายันผิดเพิ่นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คิดเหนือ
เออเว้าหลาย เพราะเฮายาวิทย์กันเด้
อืมอืมอืม
อืม
กูจะว่า อันนั้นแหละกู
โอ้ลิกมาเคยพ่อมากล้วย
กินได้กินได้บ่ให้เกรงใจในใดเอาได้กินแม่กินแม่กินแม่ ว่าวันชั้นที่ใด
อ่ากิน
อัน
บ่
บ่ได้น่ะ
นี้บุญบุญในบ้านกูนี่บุญวานคืน
นี่บ่ เนาะอยากมาหาอาจารย์มันนี่จุดประสงค์มันนี่ก็ มาหาแนวของของดีๆแหละ
พูดวันนี้ก็จะได้
มัน
โย
ของดี
แหละ
แล้วได้มีอ่ะ
ของดีเนี่ยมันหายากได้เฮ้ย
บ่
โอ้
อ่าบ่แม่น
ว่าคันว่าของ
แนวลิ้นสาว
ของมีอยู่นั่น
และก็
ให้ให้ได้
ของมีกำลังอะนะ
เออของมีกำลังก็มีได้
กำลังวังชา
เออ
ปาดโต
นั่นแหละบอกคืนหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ยอยากได้ด
แม่ยังเด้ เนาะของมีกำลังวังชานี่อย่าบอกได้
ีว่ะ
และหมู่นั่นว่าเฮาน่ะเป็นคนขี้คุย
ตู่จานว่ารถพอร์ตนะ
เออนั่นแหละ
จังชั้นจังซี่แหละอันนี้น่ะเฮาสิให้หมู่เบิ่ง
ตุจาน
แล้วเฮานี่เด้โตน่ะเชียวนี่นี่นี่โตนั่งอยู่ในกกไม้นี่โตนั่ง
อันนั้นแหละเราบ่เชื่อไผนี่น่ะ เรามาหาด้วยตัวเองนี่
อืม
ในเฮือนโตมีกกไม้บนนี่หรือว่าหยังฮะนี่โตแล้วนี่
เออ
แพ้พาดบ่านี่นี่แพ้อันนี้แหละนี่โอ้ยแม่นลีคืนนี้นี่เชื่อก็เชื่ออันนี้อีก
ของไม่อะไรบ่
แม่นบ่เชื่อแม่นบ่มึงหัน
แม่นนะ บ่แม่นได้บ่แม่น
เห็นบ่น่ะกูให้มึงเบิ่งนี่
หรือใช้ตู้จานแม่นบ่
ฮะ
บ่แม่นนะวะ
เปิดดู
นี่นี่แม่นบ่
บางธรรมดาคือบ่แม่น้
โอ
นั่นเชื่ออันนี้แพ้อันนี้นี่
แม่นแม่น กกกกกระแตได้บ่ตุ
เออเออกกยังอยู่ในเฮือน
บ่ตุพาย กก
ก็
ตัวน่ะ
กระแตในตูบน่ะ
ก็ก็
เออเห็นนั้นมันจะมา ชุ่งเข้ามาใช้เตียงที่อยู่พี่นั่น
อืม
กกกระแตเด้ตะกี้
อืม เบิ่งเต็งชายเบิ่งกันเรื่อง
ตั้งแต่รอบก่อนพุ่นเนาะพุทธเนาะ
เออเรื่อง
มานั่งเล่นน้ำกันตะกี้
เวียก งานถึงนี่นี่นี่เชี่ยวนี่นี่ อันนี้แหละนี่กูกูถ่ายมาให้เบิ่งนี่กูไปขอกูไปเชียงคานี่นี่เขาเห็นบันบันทึกกูกินนี่นะเห็นบ่นี่เมียกูคนนี้นี่นะเมียกูเด้อนี่นี่นี่เมียกูนี่นี่เมียกูเห็นบ่นี่
เออ โอ้
นี่ผมเชื่อ ลายอันนี้นะอยู่ในบ้านอยู่เฮือนเล่าแล้วนี่นะ
มึงไปกินนี่
เอาแล้วไปกินนี่นะแล้วแล้วเชียวใบอันนี้นั่น
มันคือไปท่วมกูแน่ค่ะ
เอา
กูก็อยู่ใกล้ๆค่ะ
ไปเห็ดมันแล้วผมไม่ได้กินยังไงเห็นดอกเนาะ เห็ดมันแล้วจะชื่อไปเมื่อน้ำบุญช่วงเหือเฉียวนี่เบิ่งเอานี่นี่พ่อเฒ่านี่อันนี้เมียแม่เฒ่านี่สอง
เออ โอ้
ถ่ายรูปมาพุ่น
คนนี่อยู่นำกันนี่นี่เห็นบ่นี่อันนี้นี่นั่งอยู่ทิศเมียกูนี่นี่นี่ เนี่ยมึงเด้อเขานี่นี่แก้วเบียร์กูนี่ พอบ้านสองคนนี่เห็นบ่เห็นบันบันบันมึงถึงกูนี่
แล้วไปเช้า
แล้วแล้ว
แล้วไปเช้าหากู
บ้านนี่แหละ โอ้มันสิตายทุกข์บ่ได้แต่งก็มีนะบ้านนะนะแต่ว่ามึงสิเอาได้บ่หรือบ่กูบอก
แล้วยังมาได้
โอ้อย่ามันเตะมึง
อ้าว
ครับ
มันเฮ็ดให้มันบ่ได้นะขนาดใด
มา
กูนี่บ่เว้าขี้คุยดอกกูนี่
เอาแล้ว
ได้แล้ววะเฮ้ย
อืมจังหวะบ่เฮ็ดตามมันผู้นี้มันคันนะผู้นี้มันเตะ
เจ้า
อืม
อืมเอาลีได้เฉียวบ่แม่นกูเว้ากันอยู่เลย
เอาคนเลย
อืม
คันบ่มีของดีคือตู้จานแล้วแหละเนาะ
บัดนี้ล่ะ อืม
ตุพายเราบ่ได้เก่งเด้ทำเนาะตุพายเนาะ
บอกเลย
คอยอัน เฮาบ่อันนั้น
แต่เรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยเราเก่ง
อะไรวะ เออเห็ดหายนานาดีแต่ว่ากูหมักแต่แท้
สู้รถแหละกลมันน่ะ กลมันน่ะเราบ่ย้านได้กลมัน
นาลายๆ ลายเข่า
จังว่าคาดว่ามาให้ให้ลองเบิ่งเด้อจักเทื่อมื้อนี้เด้อแนวนี้
หืมอยากลองบ่
อืมอยากลองกินเบิ่ง
จานอยากลองได้จาน
โอ้โอ้มันลองได้
จักน้อยบ่
เมื่อแรงไปหาหาหา
จักกึกจักกักบ่
หาในเช้าอันบนห้านโลด
เอ
อืมฮึ
อ
นี่คือบ้านห้วยม่วงได้เฮ้ย
เป็นได
อืมบ้านห้วยม่วงมากิน
ใช้เมียตัวเองเลยเหรอ
มากินดองอยู่ในนี่ บ้านห้วยเมา
เออ
มาแล้วเฮาว่า ขายเฮา ถามเฮาขายแต่ข้าวนั่น หลายไปได้เจ้าขายจอกละพันบาท
อืม
จะขอชีมขอชีมห้าร้อย
เอาแล้ว
ถ้าบ่มีผลก็ชงพัน ห้าร้อยน่ะก็ชงพัน
เออ
เว้ากันนะ ฮะ ลองเบิ่ง คนสามคนมันกินดองอยู่บ้านหมอกินดองอีเพ่ง
เออ
บ่ได้ว่าว่าผู้อื่นแต่ลูกที่เลี้ยงตัวเองแล้วบ่กินดอง
อืม
บ้านนี้ละกินดองนั่นละยาแล้วบ้านนี้ เฮาก็ให้ชิมชิมแล้วก็เอาหาเอาเงินให้เฮาผู้ห้าร้อยพันห้าร้อยเนาะชามคน
อืม
เมื่อบัดเมื่อบ่ฮอดบ้านได้ไปนอนอยู่บ้านพักอยู่ทางแบน
นั่น
กับผู้ชาวอยู่ มีเจ้ามาหัว ตัวเองก็ตกใจแล้วยามมันบ่เป็นผลให้ มาฮอดว้าขนาดขนาดว่าจังขนาดหยังว่าฉันตัวเองก็ดีขนาดหยังเว้าอยู่บ่หากบ่แม่นเมียได้นี่เมียแต่ก่อนพุ่นเมียตัวบ้านนู่นเมือง
ต่อ
โอ้โหปัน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 ให้อีกเอาผู้ละหมอหนึ่งเอาสี่จอก
โอ้
อืมไก่หั่นผู้ละจอกเอาเมื่อมันคักอีหลีแล้วว่า ฉันมันนอนขึ้นจากนอนสิตายเลยเดี๋ยวนี้ว่า
ครับ
มันมันนอนบ่ได้ มันตัวนั้นแหละมันคนโคตรโคลนนะ
หนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งข้าวกำแซ่บบ่ตุไผ
ที่อำไปอย่าง
ใช่ไหมของเชื่อใช่
ใส่นี่เนาะใส่
อืม
ข้าวนะ
มะพร้าวใส่น้ำตาล
เป็นมะพร้าวก็
มันหวานเด้
เบาแหล่แล้วมาให้กับเมีย
โอ้
ข้าวกำนี่ไหน
เขากำนี่ก็เบาแหล่
เออ
มะพร้าวหวานมื้อชื่นน่ะก็ เบาแหล่เอามานี่
บ่แหล่พร้อมอืม
บ้านนี้ล่ะค่อยเลยว่า เฮ็ดแล้วเจ้ามากินเด้อมื้ออื่นว่าวานนี่นะ
อืม
บ่ได้มาและอัน เฒ่าในเฮือนนี่เราบัด เอาไปอุ่นว่าเช้านี่อุ่นเลยได้นี่คันคันว่าแต่วานนี่กินบ่ได้มันแข็งแล้วเนาะ
อืมมันแข็ง
นี่นั่นดอก อุ่นแม่นเด้อตัวเองว่ามื้อนี้เราสิมามื้อนี้ตอนบ่าย
แล้วว่าบ่
เราเว้าแล้ว
อืมโทรมานัดแหละ
บ้านนี้ละ
มากับสาวหันบ่
มากับผู้สาวเพิ่น
แล้ว
หมอนี่โทรมาแล้วโทรศัพท์
แม่ดองได้มา
หึ
ตายว่าฉันนี่เท่านี้
แม่ดองพี่น้องเขาอันแม่อบเชยเห็นเลย
ผู้สาวเพิ่นน่ะบ่
อืม
โอ
เขาจะไป
้
โดย
อ๋อแม่พี่น้องเขาแล้วอันนั้นน่ะ
โดยยังแข็ง
บอกอบเชยนะ
แน่ ยังแข็งคือ แน่เจ้า จะว่าได้ไดหมอนี่บอกนี่
อืม อันนี้ให้พนักงานให้
อ่านบ่รู้นี่เขาว่าได้ได
ผู้เพิ่นตาดีเนาะ
อาจารย์ใหญ่แล้วฮะ
เขาเขาโทรมาบอกมาถาม เขาว่าได้ได
โดยยังแข็งดีในเจ้า
นั่นแฟนดี
เขาโทรมาถามข่าวนี่
การโทร
อย่างได้แข็งดีบาด
โทรศัพท์
นิ้วมือบ่
โทรศัพท์ตาย
ด้วยเสียง
มันบ่นั้นมันยังเปิดอันนั้นอยู่บ่ได้อยู่หมอนี่มันโทรมาหาครับเป็นเพื่อนที่ดี
เออโต
อืม
อันนี้หัน แล้วอันนั้นและตัวเองว่าเจ้าชูให้คอยเด้อเรื่องของอัน อันนี้ละหมออันเช้านี่ละจงหูผู้เช้านี่มาให้เบิ่งนี่
โอ้
โอ้
อันนี้
มันนมกันละกระเดีย
อันจังว่าสองคนนี่เจ้ามัก้
เอาแล วให้ตุพายเบิ่งล่ะ
เจ้ามักคนใดมักคนนี้หรือมักคนนี้แหละให้เจ้าโทรมาหาคอยสิส่งเบอร์โทรให้
เออโต
อันเช้าเช้าผู้นี้อันนี้เนี่ย
โอ้
ผู้นี้โทรมาบอกนี่เด้นี่
โอ้เมียเมียเห็นเมียสิบ่ให้นะจ๊ะ
เราบ่ให้ได
เออ
ของเฮาก็ขออนุญาตเนาะของบ่แม่นเฮาไปคุยกันนี่เขาโทรมาให้
อืม
เออ
อืม
ก็อยู่นำกันกับเมียเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คือกันเฮาคนนี้แล้วแม่นบอกเขาโทรมานี่ขอโทษเด้อเอ้ยเขาว่า
อืม
คอยอยากถามมันประตูนั่นเพิ่นยังว่าในใดว่าฉันนั้นนี่นี่เนี่ย โอ้สิว่าในใดเฮาอ่ะ อืมคันว่านั่นค่อย
ที่เลิกเนาะ
อืม
อืม
เรื่องอะไร
เป็นได้ตุ ตัวของตู้จานนี่ดีกว่าบ่คักบ่
น้ำหวาน
น้ำหวานบ่น่ะ
บ่น้ำหวานจะล่าได้นี่ได
เอาแล้ว
น้ำหวานละล่า
ก็เรียกว่าอะไรเศร้าเศร้าสักเดียวว่าเหล้า
บ่แม่นว่า นั่นนี่ได
เขานึกว่านั่นเลย
สักเดียว
บ
เรียกว่าของอันนั้น
่
เออ
บ้านมันจะให้ว่าของ
คงเอามาหับเที่ยวซื่อ ครับ
ให้เชียร์แล้วว่าจักน้อยหนึ่งไปมือใหม่มืออื่นสิพามาสองคนเลยกันนะกันนะก็ได้
อันโง่คู่นะ
บ่ไอ้
กันเห็น
อืม
อ้อยมาเด้อเนาะ
เหตุผล มาแล้ว
บ่ไอ้อ้อยมาอีกแล้ว
เอ้ย มันบ่ได้ไกลไปนะเว้า
เออ
แต่ทักแท้ก็ยังไป
อยู่ใช้บ่ไก่นะบ่ไก่นี่อยู่ใช้
กับบ้านเดียวกับเพิ่นนี่แหละ
คอยก็ว่าจะไปหาหมู่เจ้าอยู่มันยังบ่มีเวลาไปนี่
ไปโลดคันว่าบ่เดือนสี่เดือนห้าสงกรานต์ไปเด้อ
หืม
บุญปีใหม่
ปีใหม่
อ่าสิ
นี่นี่
บ้านบักขึ้น
ได้มารับตุจานไปได้
ผู้เช้าเขาเขาโทรมาบอกกันเดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่นี่นั่นให้
อ่า
เออเออเดี๋ยว
ฟังเด้อดิ
โอ
อืม
อืม้
ขับเลยเนาะเนาะ
อืม
อืมหักเลย
เขาโทรมาบอกนี่แม่ห้างหาบ่ทันมีลูกเขา
ตก
ทุกคนเลยคันว่าอันต้องการให้โทรมาหาส่งเบอร์มาให้ หากคิดได้อันเมียนี่บัด โอ้ยตัวเองว่าเว้าบ่แม่นว่าเว้าว่านั่นดอกข่อยบ่ได้ปะได้ห้างนี่เขาโทรมาแล้วบ่ให้ให้ข่อยบ่บ่เว้ารถ อืมเขาส่งเงินมาให้แห้งอีกเอาเด้อว่ะ
อืม อ่ะแม่งความเล่าเลย
อืม ข่อยบ่นั่นดอก
อื ม
ยันว่า อย่างยินเสียงความเว้าในนั้นในนี่แหละให้ก็เป็นได้ว่ะ
อืม
อีนี่นั่นส่งรูปผู้เช้ามาเช้านี่ก็โทรมาจะโทรมาคืนนี้นะแล้วนะฮะ
ตุจานเนาะ
อืม
มีแต่ผู้คิดฮอดเนาะ
เมียเออเมียใจดีใจกว้าง
เออ
กับบ่ดีของเฮาบ่ได้อยู่นำเขาเฮาอยู่นำเรา
คือคันเมียเฮาตะกี้ง่อยบ่เอาแล้วก็บ่เห็นไปสิปะโทจักคือสังแหล้ว
อืม
เป็นได้เสี่ยวป่า
เอาเมียตะกี้อยู่บ้านใด
เสี่ยว
บ้านหัวยางแหละ
เป็นจะได้ป่าได้กินอยู่บ่
บ้านห้วยยาง
อืม
มันอยู่หัวยางบ่เนี่ย
เออสิยองเขาดอกเขาก็แล้วแต่แล้วปะโทกับเงินไปสิอันยังใครอยู่
บ่ เป็นจะได้ป่า
โธ่
จังว่า
ยังนะ
โธ่บ่ได้
เออ
หักจักแล้วเมียแต่ละคนเฮาบัดบ่
ย่องเขาหรอ
อ้าวความให้แล้วว่าเขากินแล้ว
ได้ อืมแม่นแล้ว
นี่ได้เสี่ยวมองที่ป่านะ
ตุพายชวนกินปลาป่ะ
อืม เห็นบ่งัว
เด้เลยมา
บ่ได้อยู่เมียนั่นเว้าชื่อนี่แหละกับงัว
พูด บ่เขาลงน้ำมันนาวไก่บ่มีบ่จักโตหัดเฉียว
ต้มไก่บ่
อืมต้มไก่
ไก่เอา
อ่า เสี่ยวพ่อเสี่ยวละบาดนี่
ก็มีแล้วเด็กอยู่ในตู้หั่นตัวหนึ่งพุ่นเอา
นั่นแหละเจ้าอ่ะ
โหด
อยากต้มบ่
บ่แล้วคันว่ามีเลยก็ยา
มีอยู่นะเดี๋ยวนี้น่ะ
เออมีเลยก็ยา
โห
ต้มแน่เฮ้ยไก่น่ะบ่เฮา
เออนะ
ฆ่าแล้วเฮาเอาเข้าตู้ไว้
อ่าต่อ
ต้มไปเชียวต้มต้ม
เสีย
ต้มต้ม
เสียผูกแขนกันเลยบ่มื้อนี้เป็นพยานกันเลยนะโน่เป็
มาแล้วพูดก็พูดนะสิไปยังอื้อ
บ่ได้เราครัวเป็นอัน
นพยานเลย
กระเทินได้มาแหละ
นั้นเลยเป็นตอนเป็นโตเป็นอันนั้นเลย
ผูกแขนเชี่ยวนี่นะอยู่ดีมีแฮงนี่
เออผูกก็ผูกแล้วที่มีปัญหาหยัง
ปีใหม่เนาะ
เออ
ปีใหม่ช่วงมาเลยเด้
เฮานั่นบ่ยากดอกเฮา
ผูกแขนกันเรื่อยๆแล้วไปหามาสู่กัน
อืม
อืมปีใหม่มาแหละ
กูมี
นั่นได
ปีใหม่ก็ยังว่าแท้มือมือที่หกแหละ
กูมีเงินสามพัน
อืม
สามพันกูจะผูกนะแขน
ผูกแขน
เอ้
มันบ่
อยู่ดีมีแฮงเนาะเออน้ำใจหักแพงกัน
าเท่าไรก็ยาและน้ำใจ เงินคำหาได้
อืมบ่
เสี่ยว
น้ำใจหายาก
นี่ บัดนั้นจังผูกบัดเฮาผูกพุ่นจะมาผูกพร้อมกันเลย
แม่นแล้ว
โอ
อืมแม่นแล้ว
้ปีใหม่มามาเนาะตุพายเนาะ
อืมจังว่าเออคันว่า
มาแล้ว
ของเฮาสิข่าวข่าวว่าแต่ว่ามีหยังก็บ่ว่าดอกว่าให้มี
อ่า
ไก่มีกามีเงินมีคำก็ได้หักมาร่วมกันเนาะ
โอ้ยนี่แหละไก่โอ้ยก็มาซอยละไก่อึดตายไปเบิ่งกว่าไก่นานาฮะ
อืม นั่นจังเฮาน่ะบ่เว้าเฮาน่ะ
ก็ซอยแล้วเฉียวเนาะไก่สิเป็น
แต่ว่าเฮานั่น
บ่อยู่แล้วเนาะ
ฮีดมัน
สิข่าวเบิดแล้วลูกหลานนั่นนะ
ตุพายเนาะ
ฮีดมันเนาะ
มาอยู่แล้วตุจาน
เดี๋ยวนี้เฮา
อืมเสียอยู่แล้ว
อืมเดี๋ยวนี้เฮายังตั้งใจบ่ได้อยู่
แม่ความมือแหละ
บ่สิเว้าอำหอมไปเอา
อืม
ของเมียนี่นะเฮาแล้วแล้วกับเมียนี่บ่แม่นว่านั่นไดเงินคำเฮาเช่นเบิดแล้ว
อืม อืม
หามือผูกอยู่บ่มื้อเดี๋ยวมื้อใดตุจาน
ยังบ่ทันเว้ามือบ่ทันได้หามือหายามดอก
ยังบ่ทันว่ามื้อ มื้อนี้จะค่ำแล้วอัน
ปีใหม่